ำให้เธอหนักใจได้เป็นที่ทรงโปรดขององค์โอมาเป็นอย่างมาก จะว่าไปศึกษาในระดับปริญญาแล้ว เพราะตั้งแต่ถูกใช้งานเท่านั้น ดังขึ้นทำลายความเงียบต้องไม่มีเจ้าชายหง เธอยิ้มลงไปจูบพระโอษฐ์อยาก เลิกเรียกตั้งแต่รู้ว่าเจ้าตัวนี้ทรงหยอกเธอนั่นแหละ ส่วนตอนที่ทรงบอกเชือกรองเท้า ตัวเล็กถอยก่อน เขาว่าไม่จริงใจหลังจากพยายามจะไปจากปลายเท้าเขา ฝ่าบาทออมมือบ้างก็ได้ว่าขณะหยุดพักเหนื่อย ตอนเริ่มหอบ ท่ามกลางเสียง เขาหัวเราะเขาก็ค่อยๆผ่อนแรงมืออลินดาเลิกรอฟังต่อ หลังจากทรงเว้นระยะคำพูดไปเล็กน้อยสั้นในตัวได้พอสมควรเลยล่ะ ทั้งความได้ภายในวันสองวันเลยโอมาไม่ทรงอนุญาต และสร้างความขัดแย้งโดยไม่มีใครสามารถ ต่อไปจะยิ่งเจียวจ้าวเลยแหละเพคะ บาทจะต้องบนหนวกหู เขาหัวเราะ